สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็จะมาเบิ่งบ่าวคิวเอาว่าวลงนะครับ
ต้องสาวลง
เออสาวลงดิ ไม่ก็ม้วนม้วนนี่ลูกม้วนลง
ค่อย
ฮะ
ค่อยม้วนก็ได้
อ่า ม้วนก่อนก็ได้ม้วนเก็บก่อนก็ได้อยู่ใกล้ๆค่อยสาวลูก ม้วนเก็บก่อนให้มันมาใกล้ๆค่อยสาว มันสิบาดมือเด้ เนี่ยมันมันหลุดมาจะใส่นี่เส้นนี่เอาออกไหม เอาออกไหมก่อน เอาออกไหมก่อนลูกอ่าเก็บดีๆครับ บ่าวคิวกำลังหัดนะครับ มันหลุดมาจะใส่นะ ฮะอ่า ได้แล้วเอา สาวยาวๆแล้วก็ม้วนเออ เอาเอาสาวสาวก่อนค่อยมาม้วนก็ได้เอาวางไว้ ดูบ่าวคิวจะเอาว่าวลงนะครับพี่น้อง จะเอาลงได้ไหมเอา ดูสิโอ้ติดล่มแล้ว งวด ลีลาการสาวของบ่าวคิวครับ โอ้ ลีลาการสาวครับ ของบ่าวคิวกำลังเสียวลงครับพี่น้อง เสียวลงได้ว่าตอนนี้สู้มือนะครับว่าบ่าวคิวสู้มือมากคุณครับ เห็นแต่มีแมปมีแมปอยู่นะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้พี่น้องมึงครับ มันกลางคืนนะครับโอ้หายไปแล้ว มีแมปมีแมปอยู่ครับ คนละ ได้ยินเสียงบ่ครับพี่น้อง มีแมปมีแมปอยู่ครับ อ้าว เดี๋ยวเพิ่นสิทำการเอาลงนะครับ เดินมาตรงนี้เดินมาอีกเดินมาเรื่อยๆมันถึงมันถึงจะไม่ เชือกมันถึงจะไม่พันเออ ไม่ใช่เอาลงที่เดียว ลมก็แรงครับเอา เอาลงได้ไหมบ่าวคิว คุณครับ ล่มมากครับเบิงเสือกรถครับ ไปน้ำสายไฟครับเสือกคุณ สูงครับสูงคุณ ไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่ สูงครับ กำลังเอาลงครับบ่าวคิว สิจับเข้าได้วะต้องเดินไปตรงนี้ นี่เดินไปตรงนี้เดี๋ยวมันจะมาต้นไม้ตรงนี้ดูดูช่องจะเอาลงตรงไหนนุ่นเดินไปข้างหน้า เอาเดินไปข้างหน้าจะเอาลงได้ไหม ดูทิศทางว่ามันไปมันไปถ้ามันไปซ้ายก็ถ้ามันไปขวาก็เดินออกซ้าย มันไปทางไหนนั่นมันไปขวาตัวนั้นเดินออกซ้าย อ่าจะเอาลงได้ไหมครับ มาเอาคิว ลมแรงนะครับ ลงไหนวะ เฮ้ย ลมแห้งเหมือนเฮ้ยแห้งแห้งมาข้างล่างแห้งแห้ง ดูลีลาการเอาลงครับจะจับเขาได้ไหม จับเข้าได้วะพี่น้องเอาดูเด้อดูช่องดีๆ เดินไปอีกเดินไปข้างหน้านุ่นอีก เออ ตอนแรกว่าจะปล่อยไว้นะครับแต่ทีนี้จะเอากลับด้วย เอาลงในวะครับบ่าวคิว อนุรักษ์ไว้นะครับรักษาไว้ครับอนุรักษ์ไว้ เห็นกิ่งไม้ไหมนี่มันจะมาฟาดกิ่งไม้เดินมาซ้าย เออ อนุรักษ์ไว้ครับการละเล่นครับ การละเล่นพื้นบ้านครับ ถอยไปอีกเดินหน้าไปอีกหนุนเดินหน้าไปให้มันโล่งๆมันถึงจะจับเขาได้ ไม่งั้นมันจับเขาไม่ได้นะนั่น ลงแล้วครับเรียบเร็วเร็วเลยครับนี่ ดูลีลาการสาวว่าวของบ่าวคิวครับ บ่าวคิวทีเด็ดเขื่องใน เบื้องลีลาการสาวว่าวครับบ่าวคิวทีเด็ดเขื่องในนี่ดูครับสาวว่าวแบบมืออาชีพครับ เหมือนตกเบ็ดแฮนด์ไลน์เลยครับนี่ เดี๋ยวจะพาไปทะเลด้วยแล้วครับปีหน้า นี่บ่าวคิว จับเข้าได้วะเนาะบ่าวคิว มาแล้วครับว่าวมาใกล้ๆแล้วครับตอนนี้นี่มิบแมบมิบแมบมิบแมบอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่เห็นแล้วครับนี่ มิบแมบมิบแมบมิบแมบนะ เห็นไหมครับ นี่ ไปแล้ว เอาเข้าได้วะเนาะเอาเข้าได้วะเนาะ เอาได้วะเนาะ เอา เร็ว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  เดินออกไปเดินหน้าไปดิเห็นไหมต้นไม้น่ะมันจะเอาลงได้เหรอ เดินไป เออเออสาวลงแล้วเร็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 วสาว อย่าให้มันมาพาดต้นไม้ เอาลงสวยๆดูช่องดีๆดูช่องดีๆดูช่องดีๆเดินเดินเดินมันจะพาดต้นไม้เดินไปนู่นเดินไปนู่นเอา สาวสาวอย่าวิ่งสาว สาววิ่งสาวแรงๆนี่ตาย เอาเข้าบ่ได้ เอาลงไม่เป็นครับนี่ ยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ ฮะเชือกหายนี่ไปปล่อย ลูกไปปล่อยจะไปวิ่งตามเชือกได้ไง มันก็ต้องรีบสาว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 
หาพัน
นะ ครั้งแรกครับกับการเอาว่าวลง เดี๋ยวจังรอติดตามไหมครับพี่น้อง กับว่าวคิว ทีเด็ดเขื่องใน